ช่วงนี้ก็ใกล้คริสต์มาสแล้วนะครับ แม้จะไม่ใช่เมืองคริสต์โดยกำเนิด แต่ว่าเราชาวพุทธก็มักจะอินกับเทศกาลเฉลิมฉลองอะไรกับเขาไปเรื่อยนะครับ นี่ก็เป็นถือว่าเป็นสีสันแล้วกันนะครับตอนนี้ก็คือถนนทางลงหาดนะครับ แถวแถววงเวียนบางแสนก็เริ่มประดับประดาไฟแสงสีแล้วนะครับ ให้เข้ากับเทศกาลคริสต์มาสและข้าวเข้าสู่ปีใหม่ ซึ่งแม้โอมิครอนอะไรจะมาหรือว่าโควิดกำลังจะมาอีกระลอกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเอาละสร้างบรรยากาศดีๆไว้นะครับ เพื่อต้อนรับเอาเป็นว่าเขาดาวเข้าสู่ปีใหม่แล้วกันนะครับ ก็ ผมก็เลยถ่ายแสงไฟสีสันให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ผมก็ไปดูบรรยากาศกันนะครับ ดูสิครับพี่ๆเขาทำงานหนักเพื่อให้เราได้เห็นความสวยงามในยามค่ำคืนนะครับ